มึงนี่ปากคอล่อลาย
เดี๋ยวรอกูขี้ก่อนนะค่อยไปแหวกดูหน้าพ่อมึง
เฮ้ย
พ่อคงพ่อพ่อกูคงเป็นปุ๋ยไปแล้วล่ะ
พ่อมึงผสมกับขี้เลย
ไปแล้ว
มึงเก่งมากใช่ไหม
อีโง่ไอ้ไม้ล่วงใส่หลังตีน อีโง่
จัดการมันไม่หมอมาสี
จะรอดไหมเนี่ยหมอ
ไม่ต้องกลัวมีแม่หมออยู่ทั้งคนเดี๋ยวแม่หมอจะกัดจานเอง
โอ้ลิเกที่ไหนเนี่ย
ทำไม มึงเป็นแม่หมอหรือเป็นแม่บ้าน มึงจะจัดจานนะ
เป็นทั้งสองอย่างเลย อีแก้ว มึงเก่งนักเหรอ
มึง จะเป็นแม่ชีหรือจะเป็นพยาบาล ใส่ชุดย้อนแย้งนี่ดูวกวนสับสนกับชีวิต
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มึงเก่งนักเหรอ มึงก็ต้องเจอกับกูอีแก้ว
อุ้ยแม่หมอ
อะไร
อุ้ย
โอ้โห
สุดยอดเลย
โอ๊ย
อุ้ย
มึงนี่ขยันถอนขนกู เจอดีเดี๋ยวมึงต้องเจอกูอีนางแก้ว
ก็เอาสิ อยากจะรู้นักนะว่ามึงมีดีอะไร
เดี๋ยวก็รู้ว่ากูมีดีอะไรอีนางแก้ว
มีอะไร หมอมีอะไรบอกเลย
ได้
กูนี่อยากจะรู้นะ
เดี๋ยวมึงต้องรู้เนี่ยว่ากูมีวิชาดีแค่ไหน
เหรอเหรอเหรอ
เออ
เออ ก็เอาออกมา
แล้วมึงเมื่อไหร่กูจะได้ร้องอีแก้ว ทักอยู่นั่นแหละ
เอาเลย ขอพ่อๆจัดไปหนึ่งกระเบื้อง
เอ้ย
ร้องยัง
กูร้องแล้วเงย
นึกว่าเลอ
นึกว่าไปโบกรถให้พี่เขา
นึกว่าเลอ
หมอวาซีแม่เท่าเจ้าตำรา
เป๊ะ
ร้องทางลูกลังซะด้วย
ภาวนาเรียกหา
พ่อแม่
ปีศาจเออลาย
จนมาเห็นกับตา
พี่ตายโหงพี่ตายหา และผีพายเอ่ย
กูเป็นผีกูก็ไม่มาให้มึงหรอก
เหนือตายออกตก
นอนในหลุมสบายกว่า
กูกลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะจบแล้วเหนือเหนือใต้ออกตก
มันอำกูจังมึงก็ไม่ช่วยกูเลย
ช่วยไม่ได้
สู้เขาไหมหมอ
เราอยากร้องเลย
เหนือตายออกตกให้ยกพวกออกมาว้า
เฮ้ยโอ้ผี
มาแล้วครับ
พวกพ้องของเฮียหมอวาที ผีอะไรบ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวบอกแม่จัดการเอง
สู้เขาเลยเจ้าค่ะ
จัดการมันไอ้พวกอสูร
ใครวะน่ะ ใครอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
ใครเวลาเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
กูนี่กูตีดังป๊กฮะผีทองหล่อ
ไอชุดขาวอะนะ
เออ
ไอ้ผีทองหล่อ
โถพระคุณโดนผู้หญิงยิงแน่เลย มา
มึงกล้ามาบังผีทองหล่อกู
อีหมอ มาสิ
มึงจะต้องเจอดีกับกู
ทำไม
มึงเก่งนักเหรอไอ้แก้ว
เออ ทำไมล่ะ
ถ้ามึงเก่งจริงแล้วก็มึงจะเดิน มึงจะขยันเดินไปไหน
เฮ้ย เด็ด
ตายแน่แก้
มึงกับกูจะสู้กันแบบธรรมดาไม่ได้
แม่หมอ แล้วต้องสู้ยังไงอ่ะ
มึงกับกูต่อตัวกันไหม
อ่าเอาสิ
มาสิ
พี่น้องที่มาไม่ได้ไปวัดชัยวัฒนารามจะได้มาดูการต่อตัวที่นี่
ใช่ บางคนอาจคิดว่าเออโขนเนี่ยอาจจะมีการต่อตัวอย่างเดียวลิเกศรรามก็มีการต่อตัวครับ เดี๋ยวดูกัน
เอาแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเจ้าค่ะ
แม่หมอระวังนะหมอแม่เอง
สู้เลยแม่หมอจัดการเลยจ้ะ
เฮ้ย
เอเนจีเอเนจีหมอแม่อย่าออมอย่าออม
ระวังเยายหมอวาสีกับนางแก้วหน้ามา
สู้เขาสู้เขาหมอแม่ไม่ยอม ฆ่ามันนะแม่หมอจัดการมัน ให้แก้วมีชีวิตอยู่จัดการมันเลย
กามานีฮอ
โอ้
โอ้โหต่างฝ่ายต่างเถียงกันครับ
โอมานิโฮ
มีมีจีนด้วยเหรอ
อากามานิโฮ
เอาอีกแก้วตายแล้ว
เห็นไหมอีนี่อะไรวนๆไม่ได้หรอกมันตาย
มึงจะวนอยู่กี่รอบเนี่ยไอะอีหมอมานี่ต่อตัวเลยมา
เฮ้ย การต่อสู้ได้เกิดขึ้น เฮ้ย
โอ้โห
ไม่หวั่น ไม่เป็นไรครับเยายหมอไม่เป็นไร
ไม่หวัน
เอาแล้ว
ใครนี่ท่าเยอะเหลือเกิน
เยายหมอวาสีไม่สะทกสถาน เฮ้ย โอ้โหมีหมุนตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว
มันเกะกะมันเกะกะ
เฮ้ย อืม
นี่มึงสู้หรือมึงรำโชว์
ว้าว โอ้ท่านกกระยางเฮ้ยไปหัวจะระเบิดอยู่แล้วครับตอนนี้เฮียหมอ เฮ้ย
หมอสู้หมอ
เดี๋ยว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 อีแก้ว
มึงจะเล่นโอลิมปิกเหรอวะ
มึงไม่คิดให้กูขึ้นบ้างเลยเหรอ
ฮะ
มันต้องผลัดกันขึ้นดิ
อ่าได้ได้ขึ้น
อีกทีนะที
เอาครับ มันต้องผัดกันขึ้นสิ
สู้เขา
หมอ
จัดการแม่หมอ
เฮ้ย ใครเหยียบใครวะเออเหยียบเหยียบ โอ้โห นางแก้วทานน้ำหนักไหวไหมดู
โอ้โห
หมอ
อ้าว
โอ้โห แล้วไปเหยียบ
หมอแม่
มึงมึงไม่ขึ้นล่ะ
หักแล้วมั้ง
ฮะ
แก้ว
แล้วดูไซส์มึงอะไซส์กูด้วย
แล้วทำไมมันนอนแหกแข้งแหกขาเธอ
ทำไมเหรอ
มันน่าเกลียด
เธอเห็นอะไรอ่ะ
กูเห็นแล้วกูไม่ได้ตกใจเพราะกูอยู่กับมึงมานาน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนข้างล่างเขาจะเห็นกางเกงใน
ไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
กูเพิ่งถอดเมื่อกี้นี้
อ้าวถอดแล้วเหรอ
ถอดไว้อะไรขนาดนั้น
ถอดเมื่อกี้นี่แหละกางเกงในกูชุ่มฉ่ำไปด้วยเหงื่อหมดแล้ว
มาอีแก้ว
เหลือแต่กางเกงในกระดาษก็
หม่อมแม่
การต่อสู้ดำเนินต่อไป
หมอระวังหมอ
และแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้หมอวาสีโออีโต้โอ้โห
สมาธิกลับมาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อย
เดี๋ยว มึงจะเหยียบไอ้มึงจะเหยียบจริงจังอะไรขนาดนั้น
ปล่อย
สมาธิ
เจ้าพี่
เดี๋ยว
เฉย
นี่ไปหยิบไปหยิบ
สมาลี
เจ้าค่ะ
เฮ้ยอย่าทำลูก
ทำเสน่ห์พระปิ่นทองหรือเปล่า
เออเออเออใช่ใช่ไหมขา
เอ๊ะไปเอาตุ๊กตาฝังรูปฝังรอยมา
สมาลี
นั่นแหละ
เฮ้ย
อย่านะอย่าทำบุรพาอะไรลูกฉัน
แปลกมาก
โอ้โห
กูต้องไปตรวจสุขภาพแล้วล่ะ
สลบ
ทำไม
รู้สึกว่าช่วงนี้กูเหนื่อยง่ายมากเลย
โอ้เล่นขนาดนี้ไม่เหนื่อยก็แปลก
ฮัลโหลมานี่สิโถ
ประหลาดหมอ
รูปร่างมันก็ หาคำบรรยายไม่ได้มันยังจะมัด ให้มันน่าเกลียดเข้าไปอีก
ก็กูฝังลูกฝังรอยไงล่ะ
นี่คือลูกฝังรูปฝังรอยพระปิ่นทองกับทัศมาลีใช่ไหม
ใช่
บอกวิธีทำลายหุ่นมาเดี๋ยวนี้
สมาลี
เออ
คือเออ
ดีแล้ว
ทำไม
จับประหลาด
กูรู้แล้วจะใส่กางเกงในตัวไหน กูขอแล้วกัน
ไม่ได้นะของลูกกู
บอกวิธีทำลายมาเดี๋ยวนี้
ก็แค่เอามันออกจากกันมันก็คำสาปมันก็ถอนแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจเจ้าค่ะ
แต่ถ้ายังไม่หาย เตรียมตัวตายได้เลย
เออไว้ชีวิตเธอ
โอ้
เฮ้ย
อยู่เฉย
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ย
เจ้าพี่
แล้วการฝังรูป